สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ ปัจจุบันเรามักจะเห็นได้ว่ามีการนำไม้ผลจากต่างประเทศเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะครับ หลายๆสายพันธุ์นะครับ ซึ่งบางสายพันธุ์ปลูกแล้วเนี่ยให้ดอกออกผลดีนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมและภูมิอากาศของไทยเราเหมาะสมกับพืชนั้นๆนะครับ ทำให้บ้านเรามีผลไม้แปลกๆเริ่มคุ้นตากันมากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับบ้านรักเกษตรจะพามาชมพืชผลชนิดไหนบ้างที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วสามารถปลูกในไทยได้ง่ายนะครับ ปลูกง่ายแม้แต่ในพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามในบ้านรักเกษตร episode นี้เลยครับผม ครับเริ่มจากพืชผลชนิดแรกนั่นก็คือองุ่นบราซิลนะครับองุ่นบราซิลหรือต้นชาบูชีกาบานะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นในวงตระกูลเดียวกับชมพู่นะครับ เป็นต้นไม้โตช้าไม่ผลัดใบนะครับ เปลือกเนี่ยก็จะลักษณะเปลือกต้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นพืชใบเดี่ยวนะครับ ใบอ่อนก็จะเป็นสีแดงนะครับ แก่แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นออกดอกเป็นช่อนะครับ สีขาวนะครับ ดูลักษณะผลนะครับ ผลก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับองุ่นนะครับ แต่มีลักษณะกลมแล้วก็รีกว่านะครับ การให้ผลเนี่ยก็จะออกเป็นกระจุกแน่นตามลำต้นแล้วก็ตามกิ่งก้านนะครับ ดูครับแน่นเลยนะครับ ลักษณะผลเนี่ยผลอ่อนก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตอนแรกๆนะครับจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ พอสุกเต็มที่แล้วก็จะเป็นผลแก่เนี่ยจะเป็นสีม่วงจนเกือบดำนะครับ ก็ลองสังเกตแล้วมันก็จะคล้ายๆกับผลตะขบของไทยเรานี่เองนะครับ แล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ผลสุกเนี่ยก็จะใช้แปรรูปได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ วิสกี้ ไวน์ หรือแชมเปญนะครับ รับประทานสดก็อร่อยนะครับ ผลไม้นี้ในตลาดบราซิลนิยมรับประทานสดกันมากนะครับ หรืออาจจะใช้ทำเป็นพวกแยมก็ได้นะครับ ประโยชน์มีมากมายนะครับ มีสารต้านทานอนุมูลอิสระด้วยนะครับ แล้วก็ต้านมะเร็งในผลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันมากแล้วนะครับ ในประเทศไทยนะครับ อาจจะปลูกเป็นไม้ผล ไม้ประดับได้ด้วยนะครับ ลักษณะต้นก็เป็นทรงพุ่มสวยนะครับ รสชาติก็จะออกหวานๆนะครับ นี่ผลลูกใหญ่มากนะครับ ครับสำหรับในส่วนของต้นพันธุ์องุ่นบราซิลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 290 บาทต่อต้นนะครับ ลักษณะต้นพันธุ์ที่แอดมินได้เช็คก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม 290 บาทต่อต้นนะครับ ครับสำหรับพืชผลชนิดต่อไปนั้นก็คือมะม่วงจักรพรรดินะครับ หรือว่ามะม่วงยู่เวินนะครับ หรืออาจจะเรียกมะม่วงแดงจักรพรรดิก็ได้นะครับ มะม่วงแดงจักรพรรดิมะม่วงชนิดนี้เกิดจากการผสมเกสรของมะม่วงชื่อดัง2สายพันธุ์ของประเทศไต้หวันนะครับ นั่นก็คือมะม่วงไอ้เหวินกับมะม่วงจีนหลวงนะครับ เมื่อได้ผลแล้วก็จะมีผลลักษณะที่ดีกว่าสายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่อย่างชัดเจนนะครับ ลักษณะเด่นชัดหลายจุดนะครับ นั่นก็คือลักษณะผลเนี่ยจะมีลักษณะที่มีผลใหญ่นะครับ ติดผลค่อนข้างดกนะครับ สีสันก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะครับ สายพันธุ์นี้เริ่มปลูกกันในประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากเป็นมะม่วงที่ ทนต่อการแห้งแล้งนะครับ ให้ผลออกเร็วนะครับศัตรูน้อยนะครับ ลักษณะมะม่วงดูนะครับ สุกเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเข้มคือมะม่วงจริงๆนะครับ เนื้อมะม่วงก็สีเหลืองรสชาติหวานหอมอร่อยนะครับสายพันธุ์นี้นะครับ เห็นไหมครับ น่าปลูกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มีผลผลิตวางจำหน่ายให้เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ในส่วนของต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ของมะม่วง แดงจักรพรรดิหรือมะม่วงยู่เวินนะครับ ตอนนี้นะครับสายพันธุ์นี้ราคาอยู่ที่ต้นละ 89 บาทต่อต้นนะครับ ก็ถือว่า น่าปลูกเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ครับพืชผลต่อไปนะครับ นั่นก็คือส้มโอแดงเวียดนามนะครับ ส้มโอส่วนใหญ่จะมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนนะครับ ตั้งแต่ประเทศไทย อินเดีย จีน และเวียดนามเป็นต้นนะครับ ซึ่งในบ้านเราก็นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายนะครับ เพื่อเก็บกินในครัวเรือน และก็ สามารถขายในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ครับในส่วนของส้มโอแดงเวียดนามเนี่ยนำเข้าจากประเทศเวียดนามมากกว่า 6 ปีแล้วนะครับ สามารถเจริญเติบโตให้ดอกออกผลได้ดีนะครับ ไม่แพ้ในถิ่นเดิมนะครับ ลักษณะพิเศษของส้มโอสายพันธุ์นี้ก็คือ สีของเปลือกจะมีลักษณะสีแดงสดใสนะครับ สวยงามน่าดูนะครับ เปลือกผลบางและก็นิ่มนะครับ เนื้อสีชมพูนะครับ เรียงเบียดกันเป็นระเบียบนะครับ รสชาติหวานหอม รับประทานอร่อยนะครับ ลักษณะรูปทรงผลก็ส่วนหัวจะเป็นจุกใหญ่คล้ายๆกับ ลักษณะของน้ำเต้านะครับ เวลาติดผลก็ดกนะครับ ในหนึ่งผลเนี่ยจะมีเมล็ดไม่มากนะครับ ผลโตเต็มที่จะมีน้ำหนักระหว่าง 1-3 กิโลกรัมนะครับ ที่สำคัญก็คือส้มโอแดงเวียดนามเป็นสายพันธุ์ที่ติดผลง่ายนะครับ ให้ผลดกแบบต่อเนื่องไม่ขาดสายนะครับ ก็คือเป็นเกือบตลอดทั้งปีเลยนะครับ โดยจะเริ่มมีดอกออกผลชุดแรกหลังจากปลูกไปเพียง 2-3 ปีเท่านั้นนะครับ ส้มโอแดงเวียดนามจึงเหมาะที่จะปลูกกินในครัวเรือนนะครับ หรือสามารถขายในเชิงพาณิชย์ก็คุ้มค่านะครับ เพราะแค่สีของเปลือกก็สามารถดึงดูดความสนใจอยากให้คนซื้อแล้วนะครับ อีกทั้งรสชาติยังหวานหอมอร่อยนะครับ ครับในส่วนของราคาต้นพันธุ์ส้มโอแดงเวียดนามก็จะอยู่ที่ 89-120 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงและก็น่าปลูกเลยทีเดียวนะครับ พืชผลชนิดต่อไปนั่นก็คือลำไยขาวเวียดนามนะครับ ลำไยชนิดนี้เป็นลำไยสายพันธุ์ที่นำเข้าจากประเทศเวียดนามหลายปีแล้วนะครับ สามารถปลูกให้ดอกออกผลได้ดีในบ้านเรานะครับ มีลักษณะประจำพันธุ์คล้ายๆกับลำไยไข่มุก ซึ่งเป็นลำไย สายพันธุ์โบราณของไทยเรานะครับ จะมีดอกแล้วก็ให้ดอกติดผลเนี่ยเป็นพวงใหญ่นะครับ เปลือกของลำไยชนิดนี้จะสีขาวซึ่งต่างจากลำไยทั่วๆไปอย่างชัดเจนนะครับ เนื้อหุ้มเมล็ดก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกับสีของใบเตยคั้นน้ำนะครับ เนื้อหนามากนะครับ เมล็ดเล็กนะครับ โตเต็มที่ก็ประมาณเท่าเม็ดพริกไทยนะครับ รสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ ครับลำไยขาวเวียดนามก็จะให้ผลดกนะครับ ตามฤดูกาลก็อย่างน้อยให้ผลผลิตปีละ 2 ครั้งนะครับ ครับในส่วนของราคาต้นพันธุ์ตอนนี้นะครับ ลำไยขาวเวียดนามก็จะอยู่ที่ 750-900 บาทต่อต้นเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับลำไยขาวเวียดนามนะครับ ครับนอกจากที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ยังมีพืชผลทางการเกษตรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วสามารถปลูกในไทยได้ดีนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยเหมาะสมกับพืชนั้นๆนะครับ อีกทั้งดินบ้านเราก็เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ไว้บ้านรักเกษตรจะอัปเดตไปใน EP ถัดๆไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับบ้านรักเกษตรสำหรับ episode นี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ